โอเคแล้วสวัสดีครับพบกับผมเดียวคุงเซียเช่นเคยวันนี้นะครับ ก็มีกับเกม Reading Eggspress จากแอป Reading Eggs เช่นเคยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมเห็นไข่ไหมครับไอไข่ทองคำเนี่ย Golden Egg นะครับผมมีถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก ใบเลยนะครับ ยี่สิบหก ใบหรือ ยี่สิบหก ฟอง เออ นั่นแหละถูกแล้วโอเคนะครับ ตอนนี้ผมมีตังค์ถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก เลยนะครับ แต่ว่า วันนี้ ไม่อยากจะทำเท่าไหร่เลย เพราะว่าวันนี้ผมจะมาผลาญตังค์ครับ ให้เหลือ หนึ่งพันสองร้อย ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ด้วยการเปิด card หรือ trading card ในเกมนี้นะครับ ผมจะเปิดทั้งหมด ผมจะเปิดการ์ด trading card ในเกมเนี้ยทั้งหมด ห้าสิบ ใบ โดยที่มีมูลค่าจริงๆอ่ะคือประมาณ ห้าพัน ครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเปิดทีละ ห้า นะครับ ถ้าเปิดทีละ ห้า เนี่ย ไข่ต่อใบเนี่ยจากจากการ์ดแต่ต่อใบเนี่ยมันจะ จากใบละ หนึ่งร้อย จะกลายเป็นใบละประมาณ สี่สิบ กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะเปิดได้เกลือแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็น้องก็อยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างๆข้างๆผมนี่แหละ โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัวนำโชคผมนะ ไปดูกันนะว่าผมจะได้หรือเปล่า โอเคนะครับ ไปที่ card นี้ครับ
การนะครับโดยที่มันจะมีหมวดให้เลือกสุ่มนะหมู่เลือกสุ่มนะก็คือเป็น อ่าแบบรวมๆทั้งหมดเลยครับทุกหมวดหมู่แล้วก็มีพวกสัตว์เป็นสัตว์ประหลาดมีจากดาวอื่นเอเลี่ยนและผมจะเปิดทีละห้าใบนะครับ สองร้อยยี่สิบไข่ผมจะเปิดทั้งหมดสิบรอบนี่ก็คือห้าสิบใบนะครับ ไปกด เออดังฉันเออ และมาเรียบร้อยครับอันนี้เป็นโอ้โหทำไมรู้สึกมันแบบ มันเกลือยังไม่รู้ common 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 ทำไมมันเกลือจังเลยเนี่ยอ่ะอีกหนึ่งใบครับรอบนี้ผมกดเองนะ ไปครับรอบที่สองใบที่สิบมาแล้วครับ ยังเป็น common อยู่ครับตามที่ผมคิดไว้นะคือเอ่อมันจะได้เอ่อ ultra rare เนี่ยผมว่าน่าจะได้ ultra rare หนึ่งใบและ rare สองใบ rare มาแล้วหนึ่งใบนะครับโอเค ลำสามครับอ่าน้องกด ไม่มาครับเป็น common หมดเลยครับโอ้เอาไปสิไอ้เออตังเจิน เป็น rare ครับได้ rare มาใบที่สองแล้วนะครับโอเคนะต่อไปเนี่ยถ้าเกิดมันจะออกก็น่าจะเป็น ultra rare แต่อาจจะออก rare เพิ่มอีกก็ได้นะถ้าออก rare เพิ่มอีกใบก็คุ้มอยู่ครับไปครับ ไม่นะเงินแกต่อไปครับเป็น rare ครับได้ rare มาอีกใบหนึ่งก็โอเคครับ อีกใบครับ ไปที่เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับเลยนะครับโอเคครับ common ครับอ่ะน้องกด เกลือจง เกลือเกลือนะขอร้อง common เฮียบ กดไปเลย ultra rare ultra rare ไม่มาเป็น rare ใบที่สี่แล้วนะโอ้โหได้ rare มาถึงสี่ใบแล้วนะแต่ ultra rare ไม่มาแม้แต่ใบเดียวครับ กดครับ ultra rare ultra rare ultra rare จงมา ultra rare มาแล้วครับอีกหนึ่งรอบครับถ้าได้ ultra rare อีกใบถือว่าคุ้มมากนะมันคุ้มจริงๆนะถ้า ultra rare อีกใบเนี่ยแต่มันไม่ได้อะโอเค
กดอีกทีครับรอบสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ เป็น rare ครับโอ้ได้ rare มาถึงสองใบนะครับ ก็ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่าสำหรับ หมวดหมู่นี้เนี่ยผมไม่เคยเปิดเลยนะ ผมจะเปิดแต่ Fantastica กับอ่า Astrotech นะครับเนี่ย Fantastic Fantastica กับ Astrotech นะครับ Star Struck เนี่ยผมไม่เคยเปิดเลยนะครับ เพราะว่าหมวดหมู่มันค่อนข้างใหญ่นะครับ การที่จะเก็บให้ครบเนี่ยยากนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะครับ ผมได้มาทั้งหมด สามสิบเก้า รูปแบบทั้งหมด ห้าสิบ ใบของเรา ไม่ใช่ ห้าสิบ แล้วล่ะ ผมว่ามันเกินแล้วล่ะ ทั้งหมดผมได้มา สามสิบเก้า แบบนะครับ โอ้โห แล้วหมวดหมู่มันเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอเค โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ทำการหาหมด เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คทุกใบแล้วก็คือ ไม่ครบสักหมวดหมู่ครับ ห้าสิบ ใบเกลือมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกครับว่า เวลา เลือก ซื้อการ์ดเนี่ย ผมว่าให้เลือกในหมวดหมู่ที่ว่าจำนวนมีน้อยดีกว่านะ มีรูปแบบของมันน้อยดีกว่านะ ไม่งั้นมันก็จะ หายากนะครับ เพราะอย่างไปประมาณไม่ใช่แค่ ห้าสิบใบนะ ผมสุ่มไปเกือบเกือบหกสิบใบ ผมสุ่มไปประมาณหกสิบใบนะครับ ก็ เกลือ เกลือจริงๆ เกือบหกสิบใบนี่คือเกลือหมดเลยครับ แทบไม่ได้ของดีๆครับ มันตอนแรกผมคาดหวังว่าจะได้ตอนแรกสองใบแต่ ไม่ได้ ผมจะบอกว่าใบเดียวนะครับ อันนี้คือหวังน้อยแล้วนะ ถ้าผมหวังมากจริงๆก็คือสองใบครับ แต่ได้ rare มาเยอะกว่าที่ผมคาดไว้ก็ ไม่เป็นไรครับ โอเคนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยก็อย่าลืม กดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ถึงห้า ห้าไลค์นะครับ คลิปหน้า จะเปิดการ์ดทั้งหมดหนึ่งร้อยใบก็คือ ยี่สิบสองนะครับ หนึ่งร้อยใบ ดีไหม ไม่น่าใช่ความคิดที่ดีใช่ไหม โอเคนะ ไม่เป็นไร ผมจะทุ่มเงินประมาณ สี่พัน ไข่นะครับ หรือว่าราคาเต็มเลยคือประมาณ หนึ่งหมื่น ไข่เนี่ย ผมจะ ทุ่มนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะ เพื่อที่จะ เปิดหา
อันตราย
การ์ด ultra rare นะครับ มาดูกันว่าผมจะ ต้องเปิดทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ในหนึ่งร้อยใบของเราเนี่ย จะมี ultra rare โผล่มากี่ใบ และมี rare โผล่มากี่ใบ และจะเกลือหมดกี่ใบนะครับ โอเค คราวหน้าผมจะไม่เปิดในหมวดหมู่ Starstruck อะไรนี่แล้วนะ ผมจะไปเปิดในหมวดหมู่พวก Astrotech หรือว่าเป็น Fantastica หรือว่าเป็นพวก Monster อะไรพวกนี้ดีกว่านะ เพราะตอนนี้คือผมไม่ไหวแล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เราของตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายเงี้ ร้อง
อีกเหรอ
จัดไป ไข่ชาติ
อืม
ก็เกลือมีแรงผมมาไปเดียว โอเคนะครับ ซองสุดท้ายของวันนี้ ก่อนจากลากันไปจริงๆ ไป อย่านะ โอ้ ultra rare มาแล้วสวัสดีขอตัวลาไปก่อนจากลากันไปแล้วจริงๆ
สวยดีนะ
สวัสดีครับ